จมา,าพาตจะแสดงพระสธ,ธรรมเทศนาความเป็นมาในอานิสงส์ของศีลเพื่อเป็นเครื่องสดสง่งองค์ข้าัตราบาร,รมีที่บรรดาเทานิสร,ราธานะบนดีทั้งหลายได้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลไปจำปัดได้การสมาทานศีลขมบรรดาท่านพุทธวิษัตทุกท่านวันนี้คนหน้าทายกเรือจานสงา่า ได้นำสมาทานสินแปดที่เราเรียกว่าอุโบสตัสสิคำว่าสินแปยกับโอมโบสตัสสินนี่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือสิขาบทมีสิกขาบทครอบ้วนเหมือนกันแต่ถ้าว่าสินแปดรักษาได้ไม่จำกัดการเวลาจะรักษา,า,ามากก็ได้รักษาน้อยก็ได้รักษา,าหลายวันหลายเดือนหลายปีตลอดชีวิตก็ได้ แต่สําหรับอุโบสถตีลินนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรเรียกใช้คําว่าอยู่จํายังคําลงท้ายว่าอิมันยระติงอิมันยติวสังซึ่แปลว่าข้าพเจ้าขอสมาทานวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเป็นต้นรวมความเาศีสินท้วสองประการคืออุโบสถตส่อินกับสินเปิดนัว่า้ดยอานิสงส์มันก็เหมือนกันรักษาสิบแปดสิขาบทเหมือนกันเป็นศินพรมกัน ในนักกลาดึงว่าสินีองสมเด็จพระทรงทันบรมศาสนดาสมมาสมพด็จเจ้าทรงบัญญัติไว้จัดเป็นหลายประเภทคือว่าหนึ่งสินห้าที่เรียกค้ำว่าปกติสินราการอีสองโ,โบสตส์ตัวสินและสินแปดเป็นสินพมจันทร์สําหรับครวาตสําหรับสมันเนยมีสินสิบพระมีสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดพระสุนีมีสินสามร้อยสิบเอ็ดเป็นต้น รวมความนล้วก็ใช้คําว่าสีลสินแปลว่าปกติถ้าประพฤติได้ตามปกติตามฐานะคนปุ่นก็จะมีความสุขแเรื่องอัน,นสงของศีนนี่มันดาจันพุทธบริษัทฟังกันมามากวันนี้ขอเทศย่อดลงสักหน่อยหนึ่งวันนี้จะเทศอัน,น้สงฆ์ของคนรักษาสินตัวเดียวแล้วขาดสินหนึ่งตัวมีผลตามที่พระพุทธเจ้าว่าสีเลนะสุกติงยันติ มีศีลเป็นเหตุให้มีความสุขชี้เลยนโพกสมทามีศีลเป็นเหตุให้มีทรัพย์สมบัติมากชี้เลยนนนิพพยันติมีศีลเป็นเหตุให้มีความสงบสงัดจากความทุกข์ใดๆเรื่องราวมีว่าเมืม่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาสมาสมพุทธเจ้ายังทรงไปชนอยู่ วันนั้นเวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูทรงประทับอยู่ในพระเมืองพาราณสีอันเป็นที่ประทับของพระเจ้าประเสณที่โกศลบรมกษัตริย์ในตอนนั้นปรากฏว่าพระเจ้าพระเสณที่โกศลบรมกษัตริย์สมบาทเท้าเธอมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสัสนาอย่างยิ่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ทรงปรารถนาพุทธภูมิ การฟังเทศจากพระพุทธเจ้าทุกคราวคนที่เขาไปด้วยเขาได้เบอร์โซนดาวีทาคานาคารหันสำหรับพู้ปรารถนาพระโพธิญาณคือจะเป็นพระพุทธเจ้านี่ก็ได้แค่ไตรสรณาคมเพราะนั้นว่ามีความเคารพในพระไตรสรนาคมคือพระพุทธเจ้าจริงพระธรรมจริงพระอริยสงฆ์จริงมีสินห้าบริสุทธ อาศัยที่องค์มีความเลื่อมใสแล้วก็ตั้งใจปรารถนาพระโพธิญาณการบำเพ็ญกุศลในการนั้นจะเป็นหนักมากในไตรสนาคมการบำเพ็ญภายก็หนักการสงเคราะห์ก็หนักอยู่มาภายหลังในวันหนึ่งเวลานั้นสมเด็จพระผู้มีพระพ่าเจ้ายางประทับอยู่ที่นั่นอยู่ในแระคันเด็กดีมาหาวิหารที่นาวิสาขาสร้างสวาย ปรากฏว่ามีคืนวันหนึ่งพระเจ้าประเสนาธิโกศลบรมกษัตริย์สมบาทเท้าเธอสมปรทับอยู่ในห้องบรรทมมันเป็นสิริในตอนดึกวันนั้นท่านยังไม่หลับก็ปรากฏมีพระการองค์หนึ่งมีเทวดาองค์หนึ่งประกาศตนว่าเป็นพระการถือกระบองเหล็กใหญ่ปลายกระบองแดงฉานบไปแสงเฝลง ไม่ชี้หน้าพระเจ้าประเสนิที่โกศลมกษัตริย์ว่าพระบาทเท้าเธออยากนี้ไปเจ็ดวันจะต้องตายให้พยายามสร้างความดีไว้ถ้าไม่สร้างความดีตายและจะมีทุกขมีนรกเป็นต้นเป็นขล้นเมื่อยือนยันถ้อยคําแบบนั้นเราใส้พระเจ้าประเสริที่โกศลมก็ถามว่าตายแน่หรือไม่แน่ถธอบอกต้องตายแน่ภายในเจ็ดวันน้มหรือไม่เกินเจ็ดวันน้าตายแน่ เป็นอนวุวาพระเจ้าประเสริฐในที่กุศลก็ตกใจคิดว่าเราก็ทำบุญใหญ่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาส,สนดาอยู่ในประเทศของเรามากกว่าที่อื่นเราก็มีความเคารพใ,ในพระองค์เคารพในพระเยงฆงทำทานกมาการทำความดีกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทําไมจะไม่ช่วยเราบ้างหรือ คิดว่ากรรมในชาตินี้ดีวกรรมในชาติก่อนอาจจะไม่ดีเอ็นนั้นว่าเอ่นขึ้นเชา้ากันมาก็จึงไปชุมมุกเสนามหมายข้าราชกบริพานทั้งหลายว่าเมื่อคืนนี้เราเห็นได้การมาชี้แจงกับเราว่าเราจะตายภายในจิตวันคือไม่เกินเจ็ดวันข้างหน้านี้ต้องตายแน่เราจะทำยังไงดี บรรดาหใหม่ของพระเจ้าเกษนาที่โกศลก็มีสองพวกคือพวกเดรัจฉีกบพวกอาจารย์ทั้งหกพวกหนึ่งเป็น้สี่กอาจารย์ทั้งหกพวกนั่นก็บอกว่าต้องทําพิธีบูชายันไอการบูชายันนี่เขาต้องฆ่าคนฆ่าวัวฆ่าควายฆ่า,าสัตว์คนก็ต้องฆ่าคนที่มีความรักมากสัตว์ที่จะต้องฆ่าก็ต้องฆ่าสัตว์ที่มีความรักมากก็เป็นสัตว์ที่มีคุณ พระเจ้าประเสนหน้าที่ก็สนฟังแล้วก็ไม่ชอบใจองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมาสสะสันดาเพราะฆ่าสัตว์มันเป็นบาปยิงได้ไปถามบรรดาหมายข้าไหญ่บริพารที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาคเจ้าก็ปรากฏว่าไปถามบริหิตเข้าบริหิตก,ก็บอกว่าถ้าหักว่าพระองค์จะพึงต้องตายไอ้ความตายนี่มันมีกับคนทุกคนองค์สมเด็จพระทศพลก็บอกว่าคนทุกคนจะต้องตาย แต่ว่าถึงก็ไรก็ทาแต่ก่อนจะตายนี้ถ้าสร้างความดีไว้ซะก่อนแล้วก็ตายแล้วมันก็มีผลคือมีความสุขเมื่อคนทุกคนถ้าเกิดใหม่หนึ่งจะต้องมีน้ำดื่มกบริการที่สองจะต้องมีพักนั่งที่นั่งพักสบ,สบายสามถามว่าเดินไปทางไหนถ้ามีแม่น้ำํำคลองต้องมีสะพานข้ามและก็สี่ก็มีสถา,านที่อยู่ องสมเด็จพระธรมครูทรงตรัสว่าถ้าสร้างงานเป็นส,สนาธารณประโยชน์ให้เป็นประโยชน์กับคนเดินทางคนกับพระม,มันมีประโยชน์มากทีงนั้นขอพระองค์จงปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผูมีพระภาคเจ้าในข้อนี้แต่ความจริงพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่นั่นน่าจะไปถามไม่ยากไปพระอะหันก็เยอะน่าจะไปถามไม่ยากไปแล้วก็ถามยิ่งก็ดี เป็นนั้นว่าพระเจ้าประเสียนที่กศลก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะตายไปจากชาตินี้ชาตินี้เรามีที่อยู่มีพระราชฐานมีบริเวณเขตก,กว้างเพราะมีทั้งประเทศเราก็จะต้องสร้างสถานที่อยู่คือทําที่อาศัยของคนยากจนแล้วก็สร้างที่สถานหนึ่งเป็นที่นั่งเล่นสมทบบายคือศาลา,ลาสาธารณะใครเดินไปเดินมาจะได้พักไม่ระหว่างทางก็สร้าง คิดว่าถ้าไปไหนมันมีความลําบากมีน้ำลาคลองก็สร้างสะพานชาติหน,น่ายไปไปทไหนมีสะพานข้าม,มคิดว่าคนเดินทางคนอยู่อาศัยมันจําเป็นต้องอาศัยน้ําเป็นเครื่องกินเครื่องใช้น้ไาไม่อาศัยมากก็ขุดบ่อขุดสระเป็นสาธารณะยิ่งได้สั่งเกณฑ์คนจ้างคนทําให้เสร็จปอนจี่วันทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อเป็นความประสงค์ของมหากษัิย์จะก็ทุ่มเทเงินทองที่ไม่่ไม่อั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็สร้างเสร็จก่อนเจ็ดวันเมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ไม่ไปไหนแล้วนอนอยู่ในห้องมันทำเป็นสตินั่งภาวนานอนภาวนานึกถึงความดีที่ตนกระทำคิดว่าวันที่เจ็ดยังไงยังไงเพื่อกายเขายืนยันมันก็ต้องตายกันแน่รวมความว่าวันที่เจ็ดมันก็ไม่ตายรอมาอีกเจ็ดวันมันก็ไม่ตายมันก็ไม่ตายสักทีตอนนี้พระเจ้าประเสรนฐที่โกศล โดยมากก็เป็นคนที่มีความจริงจังอยู่มากจิงทิดวาตธรว่าแพการมีความจริงก็เป็นเทวดาไม่น่าจะโกหกเรา <Only Channel. S 1> ไม่ได้ต้องเอาแพรการมาต่อว่าต่อขานกันให้ได้เรื่องเราไม่ต้องเอาเรื่องกันแน่เป็นนั้นว่าที่นี่เปล่าประกาศนั่นเรียกอำหมายผูมขบันตรีว่าใครรู้จักพี่อยู่ของพรการบ้างไปตามแพรการมายาต้องมาเจนจาก,กันก็ไม่มีอำหมายคนไหนไปตามมาได้ เขาจึงให้ในโยมบายว่าให้เป่าประกาศไปทั่วเมืองว่าใครสามารถจะติดต่อกับราการได้ถ้าใครติดรับอาสาจะติดต่อกับการได้อันดับแรกจะให้ทองคําเท่าหลูกฟักหนักเกินกับตัวของตัวเองไอ้ทองคําเท่าลูกฟักมันมีน้ําหนักสูงแล้วถ้าสามารถไปจิตก่อนที่จะไปนั้นถ้ารับอาสาไปให้ทองคําเท่าหลูกฟัก เผื่อว่าไปตายแล้วไอ้ทองคำจะเลี้ยงครอบครัวต่อภายหลังถ้ากลับมาได้ติดต่อเพื่อการเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะกลับมาเมื่อเวลากลับมาแล้วจะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่งเป็นมหาอุปราชคือมีอำนาจครึ่งหนึ่งของราชาชารวมความขนาดที่พระาบรรดาอามายข้าวิภานให้คนไปประกาศนั้นวันนั้นก็มีเรื่องสําคัญ คืนเดียวกันกันกบที่พระการมาสแสดงตนกับพระเจ้าประสิทธิ์ที่กุศลก็มีพรายคนหนึ่งก็ยังหนุ่มอยู่มีพัญญาแต่ไม่มีลูปแกาหากินในการฆ่าเนื้อฆ่าสัตว์อยู่ตลอดเวลามาในคืนวันนั้นแกก็น,นอนนึกนึกในใจว่าโอ๋หนอเราเกิดมาในใจมันไล่มีแต่ความเร็ว ชีวิตของเราชีวิตเดียวนี่ไปฆ่าสัตว์มาเลี้ยงชีวิตวันหนึ่งต้องหลายหลายชีวิตถ้าสัตว์ใหญ่อย่าง,งัวย่างควายอย่างเนื้อสมัมผัสก็ตามตัวมันโตวกว่าเราเราตัวเล็กกินสัตว์ใหญ่ซึ่งมีเนื้อมากกว่าเราถ้าสัตว์ตัวเล็กเราฆ่าอัหนหลายตัวไอความจริงการทําอย่างนี้มันสร้างความเดือดร้อนกับบุคคลอื่นไอชีวิตของเรานี่เราจะกินผักกินหญ้าเราก็กินได้ คนเดย,ง,ดยง,งเดียนดูเยองสมเด็จพระจอมไตรบุรธมศาส,สันดาเป็นกษัตริย์สรงสละราชสมบัติมาบวชกินเท่าดีเขาจะเพึงให้กินท่านก็ทรงอยู่ได้จริงมันนั่งนึกในใจว่าโอ๋หนอน้ำธาบัตรนี้เป็นต้นไปเราเห็นจะต้องเลิกเลวกันสักทีขึ้นชีวการฆ่าสัตว์ชีวิตอย่างนี้ต้องไม่มีสมแบเรา แกก็ตัดสินใจว่ารับแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่เลิกไม่ไปหาปลาหาเนื้อละวันรุ่งขึ้นแกก็นั่งแบบสบายๆทำใจเป็นสุขหลับตามองลืมตามัง่งเมียก็เข้ามาเตือนบอกว่าทำไมจะไม่ไปหาเนื้อหาปลาอาหารมันมีไม่กี่วันไม่ช้าก็จะหมดแกก็ทำนั่งเฉยทำเป็นแบบเข้าสมาธิ เมียพูดบ่อยก็ลืมตาขึ้นมาบอกที่อยากวนใจฉันฉันกลังเข้าสมาธิเป็นนั้นว่าถามเมียถามว่าทาไมจะเข้าสมาธิมันจะไม่มีกินอยู่แล้วเข้าสมาธิอยู่ได้ไหมเก้เก็บอกไปไม่ได้หรอกเมื่อคืนนี้ฉันทําสมาธิไปไปเจอพญายมเขาพญายมเขาพาฉันไปดูนะรกบ,บอกไอ้ที่แกทําบาปก็โกุศลนทั้งหมดฆ่าสัตว์ชีวิตเนี่ย มันต้องมาตกนรกคุมนี้คุมนี้คุมนี้ก็กระชี้แกก็โกหกตลอดเวลานี่แกรักษาสิลปานาแต่ขาดมุสาวาดไหมรักษาสิลสี่ขาบทเดียวขาดหนึ่งสิขาบทเมียแกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้กินอะไรยแกบอกไม่เป็นไรถ้ากว่าเนื้อมันจะหมดฉันจะหาผักห้ยญ้ามาชดเชยให้เรื่องความเป็นอยู่ในบ้านฉันรับราษาว่ามันไม่อดตายเมียก็เชื่อ พขารักษาศีลไปแล้วพยายมพาเข้าไปแล้วนี่อแอ้แกบอกแกพบพยายมด้วยแกก็พบแพรการด้วยแกโกหกเมียพบทั้งสองอย่างแล้วมาวันนั้นวันที่เขาเป่าประกาศแกมาอยู่บ้านออกไปธุระหน้าบ้านไปหาผักหาหญ้าหาของที่เมียกินหาชิงที่มันตายแล้วสัตว์ที่มันตายในป่าหรือว่าเขาฆ่าแล้วก็มาทําเป็นอาหารแกไม่ทําบาป วันนั้นหน่วยอํมายไขบริพารนี่เขาเปล่าประกาศหาคนไปหาพระการมาถึงบ้านพอดีก็แวะเข้ามาใน,นบ้านของแกเมียเขาก็เลยพอถามเมียถามว่าผัวไปไหนพ็ผัวไปสุรัตก็ถามว่ามาทําไมื่อเวลานี้พระมาหากากษัตริย์จะให้เอาทองคําลูกไอ้เท่าลูกฟักแผลมันหนักเบอร์มารังวันแกคนที่จะไปติดต่อกับพระการ ถ้าใครติดตอ่อไปติดตอ่อเพื่อการได้ถ้าแค่รับอาสาปไปนี้ให้ทองคําทันทีถ้าไปติดตอ่อกับการได้กลับมาแล้วนี้จะมอบราชสมบัติให้ครึ่งหนึ่งคือเป็นมหาหมาัดเป็นมหาอุปร,ราชมีมีอำนาจรองจักรพรราชายายเมียก็เลยบอกว่านี่ไม่เป็นไรเราหาไม่ได้กับผัวฉันเขาไปติดตอ่อกับระการกับพญาโยมมาคืนวานนี้เอง ฉันนับอาสาว่ายัางไงยังไงผัวฉันก็ไปได้แน่แต่นั่นเขาเลยมอบทองคำไปให้พอตอนนี้แกกลับมาบ้านเมียเล่าให้ฟังก็ตกใจเจกเลยบอกนี่ความจริงฉันไปไม่ได้ที่โกหกแกฉันโกหกแก,ฉ,โก,โแกฉันไม่ขี้เกียจไปหาเนื้อเ้าปลาเพิ่มเบ็ดเบียนสัตว์เมียก็ไม่ได้หรอกถ้าขัดคำสั่งพระมหาหษก็ใส่์กวหัวขาดแน่ทองคำเขาก็ให้ไว้แล้วผลที่สุดแกก็จำใจเอาไปตายเอาดาบหน้าก็แล้วกัน ก็เลยเข้าไปเฝ้าประมาหกษัตริย์พระเจ้า,จาประเสริฐในที่โกรลก็ทรงตัดตามความประสงค์แก่ก็กลับมาบ้านให้เมียหาสเสบียงกลางก็ตั้งใจที่ว่าไปคราวนี้ไม่มีชีวิตกลับมาแน่ถ้าคืนกลับมาก็ถูกพระราชาฆ่าตายยังไงไปตายบรรดาบหน้าดีไม่ดีก็ไปอยู่ตามป่าตามดงที่เขาไปไม่ถึงยังอย่ยังมีความสุขช่าบ้านมาอยู่ก็แล้วไปก็เดินไปในระหว่างทาง ไปถึงในตอนต้นปรากฏว่าพบคุณแก่สองคนสองคนนี้ขุดบอเท่าไรก็ตามหาน้ํากินไม่ได้ในสถานที่ใดชาวบ้านก็หาน้ำง่ายๆสองคนนี้ก็หาน้ําไม่ได้เขาก็ถามสแก่แล้วก็ไปถามว่ายายกระตารู้จักแดนที่จะไปหาพรกากรไหมยายกระตาบอกรู้จักนี่เขาเดินไปทางทิศตะวันตกนี่แหละ ถ้าถึงแบ,บ่กายก็ถามเลยนะว่าฉันยังไงหาน้ํากินเขาไม่ได้มันอดน้นําลําบากอยู่ใกล้น้นนําบ่อน้ําน้ําก็แห้งต้องไปหากินน้ําไกลแสนไกลเสัยนก็รับเดินต่อไปอีกก็ไปเจงูเหลือมตัวหนึ่งนอนอยู่โคนต้นไทรไปทางไหนก็ไปเม่นได้ได้เลื้อยวนไปวนมาใกล้ๆต้นไทรก็มีความอดนอกจากจะมีสัตว์ตัวใดไปหายเข้ามาใกล้ก็ได้กิน นอยน้นออกไปย่าพุ่มต้นทรายไม่ได้ก็ถามมีตาตาหน้ก็ถามัรรูุจัดแดนพระการไหมผูเเลือมก็บอก่ารู้จักแต่ว่าถ้าแกไปถามได้จเจอเพระการนะถามด้วยนะว่าทําไมฉันไปไหนไม่ได้ก็ไปเจอจระเข้ลอยขวางแม่น้ําอยู่ก็ถามว่าดันจะไปสนักพระการตจระเข้บอกไปไม่ไกลเป็นั้านทีบน่บรรจุมาช้ากว่ง กายก็บอกว่าถ้าไปถึงราชการแล้ถามด้วยนะว่าไอ้ฉันน่ะทำไมไปไหนไม่ได้ต้องเป็นยระเคผังคลองอยู่แบบนี้รวมความได้ทางไปสนักพระการจากสั้นทางสามเดินไปในไม่ช้าก็ถึงสานักของพระการพอดีแต่ความจริงพระการที่ม่อยู่มอมนุษย์หรอกคำว่าพระการจริงๆนั่นไม่มีเทวดาทานแสดงพอาไปถึงสานักของพระการก็ได้ถามพระการว่าเวลานี้พระเจ้าประเสิฐในที่กุศลให้มาถาม ว่าพระองค์ไม่บอกว่าพระเจ้าประสเสณนที่กศลจะตายภายในเจ็ดวันทำไมจึงไม่ตายแล้วก็ถามว่าก่อนเมื่อก่อนในฉันบอกเขายังไม่ได้ทําอะไรใน้ทันบอกแล้วก็ทําทอะไรสร้างบ้านเปดีพักของคนเป็นสาธารณะสร้างศาลาสาธารณะสร้างสะพานข้ามแมนน่น้ำกุดบ่อน้ําเป็นต้นนั่นก็เลยบอกว่าถ้าทําอย่างนั้นมันจะตายได้อย่างไง ถ้าไม่ทำมันต้องตายเพราะการทำอย่างนั้นให้ความสุขคนกำพร้าคนจนคนเดินทางมันมีความสุขมันเป็นการต่ออายุอย่าตายในระหว่างท่ามกลางชีวิตเป็นได้ที่เัไม่บอกเพราะว่าจะตายในระหว่างท่ามกลางชีวิตในเมื่อพระมาหาบอกพิทระองค์นั้นทําแบบนี้มาสร้างความดีมันตายไม่ได้กลับไปบอกเอ่าเถอะ แต่ก่อนที่จะกลับก็เลยถามถึงว่าทำไมเจระเคจึิงขวางคลองแต่ก็บอกว่าไอ้จรเครขวางคลองในเวลาดีเขาจะทาบุญทางกุศลกันมันสร้างการขัดคอคนก็สร้างความดีตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดปเป็นจรเเคไปหากินกันที่ไหนก็ไม่ได้ต้องขวางคลองเป็นสะพานให้เขาข้ามข้ามหัวข้ามหางเหยียบหลังนั่นแหละ ถามว่างูเหลือมทำไมไปไหนไม่ได้ก็สั่งมาถาม่านก็้ด้ว่าสมัยก่อนเป็นคนเอาทรัพย์สินข็งตนมีอยู่เป็นมหาเศรษฐีฝังอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ไม่ไปไหนบุญทายก็ไม่ทำเศรษฐีเพราะสายจิตยู่ห่วงเงินห่วงทองตายแล้วก็เป็นงูเหลี่ยมถามว่าคนแก่สองคนนั้นทำไมจึงหารน้ำไม่ได้ ยังบอกว่าในสมัยกก่อนมีลูกสาวเต้าหวงกามารณมใครก็มาขอ,อก็ไม่ยอมยกให้ได้เก็ได้สั่งว่าถ้าไปถึงจุระเขีถ้าจะท่านจะบอกจุระเขียแกต้องข้ามฝั่งไปก่อนนะถ้าแกไม่ข้ามไปก่อนถ้าบอกมันแล้วก็มันไปไหนได้เดี๋ยวแกว่ายน้ำข้ามลำบากแต่ไปการีสองถ้าจะไปบอกกังวลเหลือมเหตุตน้นต้องสัญญากันก่อนว่าถ้าบอกแล้วจะยอมให้ทรัพย์ถินที่นี้ อาจารยบอกคนแกน่ไม่เป็นไรเพราะว่าคนแก่แะไม่มีอะไรนอกจากไม่มีกินน้ำอยากกินในที่สุดเขาก็กลับกลับมาถึงจระเข้ถามยังไงที่ใช้ได้เรื่องไหมแกบอกได้เรื่องในจร์เ้ก็ถามบอกให้ฟังที่แกบอกไม่ได้เดีย๋ยวข้ามปากก่อนถ้าไม่ข้ามก่อนแกเป็นสะพานข้ามเนี่ยแมงไม่อย่างนั้นฉันบอกไม่ได้จรเข้ก็ยอม ยังนี้บอกว่าใชยการก่อนเธอแกล้งในการบำรเพ็ญสมบุรจ่กุศลเขาตายแล้วต้องถูกทรมานมาจากนารกก็ยังไม่พอขึ้นมาเป็นสัตว์เดรัชฉานต้องมาเป็นจระเข้ยึดลอยขวางคลองให้ชาวบ้านเขาข้ามเหยียบไปเหยียบมาหาหารกินก็ไม่ได้มีความลำบากต่อไปจนตั้งใจดีมีเมตตาจิตคิดปราณีกับคนทําบุญยินดีกับเขาเจ้าจะมีความสุข เอาบอกเท่านั้นจระคายเขตัดสินใจตามนั้นก็ไหวไปได้พอามาถึงงูเหลืองงูเหลืองก็ถามก็บอกตามนั้นแต่สัญญาก่อน่าแกต้องให้ทรัพย์ของแกที่นี่ก่อนนะใช้งูเหลือมงนั่นมันใช้ทรัพย์ไม่ได้แล้วก็ยอมให้ได้มาตัวจะไปอิสระพอก็บอกให้แล้วก็ปรากฏงูเหลือมงก็ไปหากินได้ไปอิสระไปถึงคนสองสามคนตาแก่สองสองตายายก็บอกตามความจริงให้ติดตั้งในเมตตา หลังจากนั้นก็ไปหาพระราชากราบทูลให้ทรงทราบพระราชาก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นมหาบร,ราชเมียหน้าครึ่งหนึ่งของพระราชาหลังจากนั้นแกก็นําคนมาขุดทรัพย์หินที่หัวเหลืองฝังไว้รวงความเมาการรักษาศีลหนึ่งตัวคือเว้นจากวานาติมบัติ แต่ว่ามูสาวาทกับเมียเพยื่อเป็นการรักษาความดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีไม่ถือว่าเป็นการขาดศีลเป็นการรักษาประโยชน์แล้วก็ต่อมาตอนนี้บาลีทำไมมีมีมมแต่ตกทาจารย์เมื่อท่านมาอยู่กับพระเจ้าประเสริฐนั้นที่โกศลได้เป็นนานก็มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสันดาสัมมาสัพพุทธเจา้า ในที่สุดขอบวชก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพุทธศาสนาเพื่อปานิพาน์แล้วนีร่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทตามมีองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าสีเลนสุขติงยันติคนที่มีศีลเป็นเหตุที่มีความสุขแต่ความจริงพายคนนี้เขามีศีลข้อเดียวคือปานาติบาตแต่ปานาติบาตท,ที่มันจะมีคือมันได้เพราะอาศัยเมตต์จิตเมตตากรุทาั้งสองระยการ เขาก็มีความสุขในอันดับแรกคือไม่ต้องไปหาสักได้บริการที่สองได้ทองคาเท่าลูกฟักได้บริการที่สามได้ทองคําเท่ากับที่งูเหลื่มให้แล้วก็ประการที่สี่ได้เป็นมหาอุาปราชแปนว่าศีเลนสุกติยงงันติเขามีสุขด้วยแล้วก็ศีเลนผูกกับสมถพร้อมกันนั่นก็มีทรัพย์สมบัติด้วย ก็ขอ,อยุกิไว้ธรรมธรรมเทศนาไว้จะเพียงเท่านี้ในที่สุดเตงมปรมเทศนานี้ข้ารรดาทต็มพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนน้ายงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลและจงจะเดินไปด้วยจตุรพิธรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันน่าสุขาพระละและปฏิภานหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ข,ขอให้ได้สิ่งนั้นสงความปตัตถนาจงทุกประการ รับทานมีสัจนามาแนะในสงศิลกาถาก็ขอ,อยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วบการัชนี้